เธอไม่ใช่เจ้าหญิง เธอไม่ใช่ดอกไม้ ไม่ใช่นางในฝันโดดเด่นเหมือนตามอย่างนางสาวไทย แต่เธอนั้นให้ความรัก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Asean Vision ค่ะ รายการที่จะทำให้คุณก้าวทันการเปลี่ยนแปลง และพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างเข้มแข็ง กับดิฉันนิลุบลไซงามค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ รายการ Asean Vision เรายังสัญจรกันอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ พาขึ้นมาบนดอยนะคะ ที่ม่อนแจ่มต้องถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตในช่วงต้นปีแบบนี้ค่ะ ในช่วงแรกของรายการนะคะ เราไปติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ในภูมิภาคกันก่อนค่ะ ไปติดตามในช่วงอาเซียนรอบสัปดาห์ค่ะ
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานเหตุลอบสังหารบริเวณด้านนอกอาคารผู้โดยสารของท่าอากาศยานนานาชาติมะนิลาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 4 รายและบาดเจ็บอีก 4 คนโดยหนึ่งในผู้เสียชีวิตคือนายกเทศมนตรีอูก้อลตาลุมปาแห่งเมืองลาบันกันบนเกาะมินดาเนาซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์เสียชีวิตทันทีพร้อมกับภรรยาและหน่วยอารักขาอีก 2 คนโดยภายหลังเหตุการณ์ระทึกขวัญตำรวจประจำสนามบินเปิดเผยว่าพยานในเหตุการณ์ระบุว่าคนร้ายจงใจลอบสังหารนายอูก้อและผู้ติดตามโดยลงมือทันทีขณะที่เขาเพิ่งจะก้าวออกจากอาคารผู้โดยสารจากนั้นคนร้ายซึ่งไม่ทราบจำนวนก็หลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอยขณะที่ตำรวจเชื่อว่าสาเหตุของการลอบสังหารน่าจะมาจากความขัดแย้งทางการเมืองเพราะนายอูก้อเพิ่งจะชนะการเลือกตั้งในเขตที่มีการแข่งขันกันอย่างรุนแรงเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา บรรยากาศการเมืองในกัมพูชาเริ่มตึงเครียดขึ้นมาอีกครั้งเมื่อนายสมรังสีหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านนำชาวกัมพูชานับหมื่นคนรวมตัวกันบริเวณสวนเสรีภาพในกรุงพนมเปญเพื่อประท้วงขับไล่รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีฮุนเซนโดยผู้นำพรรคฝ่ายค้านยื่นคำขาดให้กับรัฐบาลกัมพูชาจัดการเลือกตั้งครั้งใหม่ภายใน 3 เดือนและนายกรัฐมนตรีฮุนเซนต้องลาออกจากตำแหน่งเพื่อรับผิดชอบการโกงการเลือกตั้งขณะที่นายกรัฐมนตรีฮุนเซนของกัมพูชาออกมาตอบโต้และปฏิเสธข้อเรียกร้องของพรรคฝ่ายค้านโดยระบุว่าเขาจะไม่ลงจากตำแหน่งและไม่มีเหตุผลใดๆที่จะต้องเลือกตั้งใหม่โดยการเลือกตั้งครั้งต่อไปของกัมพูชาจะมีขึ้นตามวาระและเขาจะไม่ยุบสภาอย่างแน่นอน นายกรัฐมนตรีชินโซอาเบะของญี่ปุ่นให้คำมั่นที่จะมอบความช่วยเหลือในรูปแบบของเงินกู้ 63,000 ล้านเยนหรือราว 18,000 ล้านบาทให้แก่รัฐบาลพม่าเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในเขตเศรษฐกิจพิเศษติลาวาซึ่งตั้งอยู่ชานเมืองหลวงเก่าอย่างนครย่างกุ้งโดยการแถลงร่วมมือระหว่างประธานาธิบดีเต็งเส่งของพม่าและนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นมีขึ้นระหว่างการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นที่กรุงโตเกียวระหว่างวันที่ 13-15 ธันวาคมที่ผ่านมา นอกจากจะให้ความช่วยเหลือแก่พม่าแล้วสาระสำคัญของการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนและญี่ปุ่นที่ประชุมได้ร่วมรับรองเอกสารสำคัญ2ฉบับได้แก่ถ้อยแถลงวิสัยทัศน์ว่าด้วยมิตรภาพและความร่วมมืออาเซียนญี่ปุ่นและแผนดำเนินงานถ้อยแถลงร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษมือประสานมือรับมือกับประเด็นท้าทายระดับภูมิภาคและระดับโลก สื่อของทางการพม่ารายงานความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวระหว่างสหภาพพม่าและกัมพูชาด้วยการยกเว้นวีซ่าซึ่งกันและกันระหว่างพลเมืองของทั้งสองประเทศลดขั้นตอนที่ยุ่งยากในการเดินทางโดยพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศพม่าและทูตกัมพูชาประจำกรุงเนปิดอร์มีขึ้นในช่วงที่พม่าเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 27 ขณะที่เป้าหมายในอนาคตพม่าและกัมพูชาจะร่วมกันพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวควบคู่ไปกับความร่วมมือทางเศรษฐกิจผ่านการประชุม CLMV เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มอนุภูมิภาคอันประกอบไปด้วยกัมพูชา ลาว พม่า และเวียดนาม ศูนย์อุตุนิยมวิทยาและอุทกศาสตร์กลางของเวียดนามประกาศเตือนภัยประชาชนให้รับมือกับสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างหนักโดยมวลอากาศเย็นที่แผ่เข้าปกคลุมทางตอนเหนือของประเทศทำให้เมืองซาปาซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญอุณหภูมิลดต่ำลงจนถึงจุดเยือกแข็งมีหิมะตกและหนาวที่สุดในรอบ 10 ปีทั้งนี้สภาพอากาศที่หนาวจัดส่งผลกระทบต่อฟาร์มปศุสัตว์มีโคกระบือตายแล้วเกือบ 20,000 ตัวขณะที่หลายท้องถิ่นในเขตเทือกเขาเริ่มมีรายงานอุบัติภัยเกี่ยวกับดินเลื่อนหิมะถล่มและพายุลูกเห็บโดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ทางตอนเหนือสุดติดกับชายแดนมณฑลยุนหนานของจีน องค์กร ECA International หรือองค์การส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อการพัฒนาแห่งแอฟริกาจัดอันดับให้นครย่างกุ้งของพม่าเป็นเมืองที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดเป็นอันดับ 6 ในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนสำหรับชาวต่างชาติที่เข้าไปอาศัยและทำงานโดยการจัดอันดับเรื่องค่าครองชีพในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนในครั้งนี้มีขึ้นเพื่อต้องการวัดระดับความเจริญก้าวหน้าและอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจของประเทศในอาเซียนเพื่อประกอบการตัดสินใจการเข้าไปลงทุนทั้งนี้นอกจากพม่าแล้วประเทศที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนอันดับหนึ่งได้แก่ประเทศสิงคโปร์อันดับ2คือกรุงเทพมหานครของไทยตามด้วยกรุงจาการ์ตาอินโดนีเซียกรุงฮานอยของเวียดนามและกรุงกัวลาลัมเปอร์ของมาเลเซีย
ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามการเตรียมความพร้อมของจังหวัดขอนแก่น ในการเป็นศูนย์กลางธุรกิจไมซ์ของภาคอีสานรวมไปถึงของอาเซียนด้วยค่ะ